ทุกท่านได้โปรดตั้งใจฟังธรรม และก่อนอื่น ขอเชิญท่านทั้งหลาย เตรียมนั่งสมาธิ ตามแบบที่เคยได้ฝึกหัดอบรมมาแล้ว ขอทุกท่าน จงเตรียมหาที่นั่งให้เป็นที่สบาย นั่งตามอัธยาศัย ในท่าใดที่เห็นว่าเป็นท่าที่สบายก็ขอได้โปรดนั่ง จะนั่งขัดสมาธิ เอาขาขวาทับขาซ้าย มือขวาวางทับมือซ้ายไว้บนตัก ก็แล้วแต่จะสะดวก บัดนี้ ท่านทั้งหลายได้เตรียมท่านั่งสมาธิเป็นที่เสร็จเรียบร้อยแล้ว ต่อไปขอให้นึกถึงพระบรมครู และพระธรรมคำสอนตลอดจนสาวกของพระพุทธองค์ ด้วยคำว่าพุทโธธัมโมสังโฆ พุทโธธัมโมสังโฆ พุทโธธัมโมสังโฆ แล้วน้อมจิตน้อมใจนึกว่า พระพุทธเจ้าก็ดีพระธรรมก็ดีพระอริยสงฆ์ก็ดี อยู่ในจิตของเราเท่านั้น แล้วเราจะสำรวมเอาที่จิตอย่างเดียว จงทำจิตของตัวเองให้เป็นกลาง อย่าส่งไปข้างซ้ายข้างขวา ศูนย์กลาง ของจิตอยู่ที่ตรงไหน อยู่ส่วนกลางของกาย แล้วกำหนดรู้ลงที่นั่น สำรวมในจิตนึก บริกรรมภาวนาพุทโธพุทโธพุทโธเพียงคำเดียว ในขณะที่นึกบริกรรมภาวนาพุทโธอยู่ เพียงแต่ประคองจิต ให้นึกอยู่ที่พุทโธ ให้พุทโธอยู่ที่จิต แล้วพยายามนึกพุทโธให้ติดต่อกันอย่าให้มีช่วงว่าง แล้วก็นึกพุทโธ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 อยู่อย่างนั้น ต่อไปนี้ขอให้ท่านกำหนดจิตนึกบริกรรมภาวนาพุทโธพุทโธพุทโธไปสักพักหนึ่ง เพียงแต่นึกพุทโธด้วยความเบาๆ สลัดความนึกคิดที่จะให้จิตสงบ หรือความอยากรู้อยากเห็นอะไรต่างๆออกให้หมด หน้าที่มีเพียงแค่นึกพุทโธอยู่อย่างเดียวเท่านั้น สติก็ไม่ต้องไปตั้ง เมื่อเราตั้งใจจะนึกพุทโธแล้วสติมาเอง เพราะเราตั้งใจจะนึกพุทโธ เมื่อท่านนึกพุทโธบริกรรมภาวนาอยู่ชั่วขณะหนึ่ง เมื่อจิตมีอาการเคลิ้มเคลิ้มเหมือนกับจะง่วงนอน อย่าไปทำความแปลกใจเอะใจหรือตกใจเพราะอาการอย่างนั้น ให้ประคองจิต นึกบริกรรมพุทโธพุทโธพุทโธเรื่อยไป เมื่อจิตมีอาการวูบวาบ ก็อย่าไปตกใจใดๆทั้งนั้น ทำสติประคองจิตรู้อยู่เฉยๆ แม้จิตจะมีอาการวูบลงไปก็อย่าไปตกใจ ถ้าจิตของท่านยังนึกบริกรรมภาวนาพุทโธอยู่ก็บริกรรมภาวนาเรื่อยไป จนกระทั่งจิตนึกบริกรรมภาวนาเองโดยไม่ได้ตั้งใจ ในตอนแรกเราตั้งใจนึกพุทโธพุทโธ แต่เมื่อจิตอยู่กับพุทโธพุทโธอยู่กับจิตไม่พลากจากกัน จิตของเราจะ นึกบริกรรมภาวนาพุทโธเองโดยที่เราไม่ได้ตั้งใจ เมื่อเป็นเช่นนั้นแสดงว่าการบริกรรมภาวนาของเรา กำลังเริ่มจะได้ผล เมื่อจิตบริกรรมภาวนาเองโดยไม่ต้องตั้งใจ เขาย่อมบริกรรมภาวนาเองโดยอัตโนมัติ แสดงว่าจิตของผู้ภาวนา มีองค์ของฌาน คือมีวิตกกับวิจาร เมื่อผู้ภาวนาได้วิตกวิจาร เป็นองค์ประกอบของการภาวนา จิตของผู้ภาวนาย่อมจะมีความซึมซาบดูดดื่ม ในบริกรรมภาวนานั้น แล้วจะมีอาการ เอิบอิ่มใจ มีอาการดูดดื่มอยู่กับบริกรรมภาวนานั้น ในช่วงนี้ผู้ภาวนาอาจจะเกิดมีอาการขนลุกชูชัน ร่างกายโยกโคลงหรือตัวสั่น รู้สึกว่ามีกายเบาจิตเบา กายเริ่มมีความสงบจิตเริ่มมีความสงบ ความกระวนกระวายและความฟุ้งซ่านแห่งจิต ลดน้อยลงหรือหมดไป ยังเหลือแต่จิตที่จดจ้องอยู่ที่บริกรรมภาวนา ความมีปีติ ย่อมบังเกิดขึ้น เมื่อปีติบังเกิดขึ้นความสุขอันเป็นผลพลอยได้ย่อมบังเกิดขึ้นเป็นเงาตามตัว ผู้ภาวนาจะรู้สึกว่า มีกายเบามีจิตเบามีกายสงบมีจิตสงบ กายสงบคือสงบจากความทุกขเวทนา หายความปวดหายความเมื่อย หายความฟุ้งซ่านรำคาญ จิตก็ปลอดโปร่ง ไม่ฟุ้งซ่านกระวนกระวาย ในขั้นนี้บางครั้งจิตของผู้ภาวนาจะรู้สึกว่ามีความสว่างไสว แต่บริกรรมภาวนาอาจจะยัง อยู่ยังไม่หายไปจิตยังนึกบริกรรมภาวนาเอง แต่รู้สึกแผ่วเบาเข้า อาการหาย